สวัสดี <coughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี นี่ฮะไม่ได้ถ่ายคลิปไปดู มาลงคลิปสักคลิปครับ นี่ฮะ ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้สั่งถวายพระครับ ถ่าย เอฟ ซี ดู ดีใจมากครับ เช้าๆก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมา นี่ ชุดพิเศษ ชุดใหญ่จัมโบ้สามชุดครับ นี่ผัก ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นี่ น้ำตีนี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับ อร่อยมากมาย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจัดใส่ถุง สิบโมงไปส่งครับ เอฟ ซี นะฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องพรชัยหมูกระทะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ กดติดตามด้วย น้ำซุปยังไม่ตักเลย เดี๋ยวตักน้ำซุปก่อนครับ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สั้นๆครับ นี่ผู้ใหญ่ใจดีมาสั่งนะวันนี้ดีใจมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย